กาบสบายดีสบายดีพอแม่นี่น้องเบอร์จุกูจุกคนมมอจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีนนนต้อนรับทานเขาสูซองเบาแส,สนบ้านเฮาเนาะเมื่อนีวาแสนกอยูบ่บ้านนาจานเนาะเมืองสองคอนแขวงสวรรค์น,นเขตพี่นองกามีคนแนะนํามาว่ามีน้องคนหนึ่งเนาะเป็นเป็นพิการเนาะฮาก็จะขึ้นไปรามเนบองเรื่องเล่าของคนเลยเนาะว่าเป็นจังใดค่ะไปติดตามเขาชมกันเลยเนาะพอ่น้องโอเคนาะเฮาก็ชิญางกันไปเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นเถียงหน้าเพิ่นพอนอ่น้องเลยเถียงหน้ากับเป็นกัาศสยนอนอยู่หน้าเนาะสบายดีเือยเอื่อยเหนื่อสบายดีเหื่อยเหนื่อย anh con anh có nhà thảm nữa anh chơi chơi gì anh chơi chơi gì rồi rồi đó, rồi nang với... lém oh Ảnh... anh nhiêu chục năm 39 chín 39 chín năm oh ba chín mươi chín năm năm oh ba của rồi, rồi, rồi. Eva cứt bắt mình đủ tâm nóng, bắt đầu bay bomi nè bomi nè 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 nó nè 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 ờ rồi rồi. À, khoảng gần rồi. Dạ. nó Europa... là nó có bố mình, cái này mình mình nuôi được bao nhiêu rồi. <tr đ tie> เป็นเป็นเป็นซื่อยังก่อนนี่นองมุญมีนองบุญมีเหอ๋อนองมุนมหอีงนุเมเลยเลยเลยเขาว่าอ่นเป็นู้จ้งแต่ว่าเหตุงายเอ๋อเวลาเขาเขาอย่างเป็นเป็นหู้แจ้งเป็นบ่สื่อสารกับเมาดาทุกอยางแต่ว่าเราเป็นเลยเลยเลย

ก็แต่พ่อทประจลำบากอะไรแม่เป็นล้มลูกเลยเลยมันว่ายังไงอะไรสื่อกินเป็นการแ่งหน้าแ่งตาดีเนาะมกรัแป้งโบ่หนอยูไก่นะมากอ๋อเลยเลยกไปะจัะษ์กได้สื่อกินกัญญาคะเกกญ้าใหม่ยามมากันนั่นอีแ ห้องกับป้าม่ได้เนาะจะ่ได้องมีคนบึงแง่ตลอดนะมึงแงงตลอดโดยๆยการบึงแง่กะคือว่าอะไรเนาะการอยู่การกินกะกะเสินเนยเกิาแก่บุมมี่เห็นไหมโดยโดยใจวุ่นอยากโศยอยากง้างเลยคก่ะ เนี่ยเต้ลอยลอยเป็นอำเิดเนาะบ่เป็นชาติอยูก็กินเนาะนี่แหละอ๋อมีผูมาใช่วยยูเนาะช่วยยูอ๋อลยลใจแล้วผู้ใจบุนแต่ละคะคนก็ไรลอยลอยกินนี่แหละขอพวงเงินชานก็ไะเทินยู anh nhỉ khứ dù nam rồi vậy dù na cả men và là cái vườn cả, cả đang nội cả mi cụ mi ăn cử nó mới một ta dù cả ma phúc thiêng á ô cả khứ là thầy dù na lên mà dù na vẫn chạm oh. Để, đưa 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 đời đời phải nằm cọc hoàng nam hoàng nay cả mi ô hoàng nam vậy nhưng mi nó gì này nó đời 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 phải nằm cọc nằm vô ao เลยเลยนั่ของกไงกับบมี่เลยอ้เวลายังน้่งออกไ่กับอาตตั้มนี่แหละนนอนอาบนี่แหละมันเป็นเป็นคนคนที่เท่ายก่อนคนที่สองคนที่สองหมออ๋อแล้วผู้หนึ่งมันแล้วผู้หนึ่งยูยู่ใส่ผู้ผู้ชายผู้ใหญ่ไปหากินอ๋อมันยัจ๊กปีแล้วกับคน ชายหัไปสุดซึ่พี่ฉี่ชาวพี่เลได้โอ้คุณชได้สคนเลยไม่ได้อีกม่ได้อ่าอันคือพันนี้พันพันค่อยก่อนกำนดบ๊อบหรือว่าอะไรพันนี้คุณนันแล้วใด็กสามปีสลยคมาอยู่คุเองเลย ได้ฮกเดือนหรนอ๋อก้อนกำนดอ๋อก้อนกำหนดบอใ่ไจะเเดือนกับ่น่นเดอท่เป็นต่อไปยี่เท่าไรจะเปืี่ยนอันอันต่อไปตอนสิบห้าคนอ่ะไ้เป็น6กเดือนรโฮเดือนบออ่อไรเดือนนี่นั่ง่อไม่พี่น้องน้องเพิ่นกะ นอนอยู่แบบนี้นมือเว็นเนา้องคอยนอนกับเพิ่นกะเพิ่นกะไปไปหร้อเป่เพิ่นกะไปหันไปนี่อยู่บ่พาเพิ่นไปหันไปแล้วหันแล้วนี่อยู่บ่ไปแกะไปหาเพิ่นมาซอยรถเข็นนี่เลยไปแน่อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นนอกเพิ่นมีเราเข็นแล้วหรืนบ่าโดยอ๋อมีมีผู้มีผู้ใจบุญมาซอยอ๋อมีผู้ใจบุญมาซอยเราเข็นมาแล้วเนาะโดยอ๋อเพิ่นกะไปดินไปดินน้ำ ทางว่าอย่างเมืองอยู่มันก็ไปบรได้ไปต้เลยอ๋อแบบว่าอยู่แต่แถวนี้อยู่แถวเดลน้ำใหม่น้ำนาแถวใกล้ๆเนาะแม่ก็อุ้มมาได้เด้กันมีโอ้รอดรอดรอดเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรฮะว่าทิ่บนมีอยู่ในกาะนั้นมันคืองามแค่ไหนน้ำตาพ่นเวอร์เห็นแน่น่ะเนาะทำไมแต่งจะได้เห็นมาได้ได้บวกนี้ก็แต่งหน้าแต่งตาพ่อพี่น้อง

สบายดีเป oh. ็นไยสบายดีาย uh uh, ู uh ่น uh ้องหกกันชงๆเดนเดินสินอบได้อืออ่าเดนเป็นยุองพอมาพี่น้องนี่นค่ะ

อ่ะไปซื้ออยู่ซื้อกินได้อ่ะห้าสิบพันใ่ขอบใจคนขอบใจเด้อน้องใจบุญและเฮ้ยอันนี้ก็สีไใซื้ออยู่ซื้อกินให้น้องคนนี้เละเราไม่ยังไราขอบใจขอบใจเด้เนี่ยวาเด้อทำขอบใจ่อบใจละลาย โอยที่มีแหงสวยมากโดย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 ที่มีแหงได้สวยมากหาชิพพัมขายได้ขึ้นไปเป็นแสนเด้อพี่น้องโดยโดยโดยถูกมาขายแล้วถูกหมแล้วโดยโดยมาถูกขามบุญชูถูกมาสวยกได้โดยโดยขอบใจโอ่ะอันเอากระสีโตโต้กับก่อนเด้เลยเหมือนี้เด้อเออขายอยู่ดีมีแหงเนาะ น้องน้องวันนี้เป็นกะยังอยู่ดีไม่แห้งเนาะโดยโดยสุขภาพแข็งแรงทั้งแม่นะทั้งแม่ทั้งลูกเนาะโดยโดยวันนี้ม่แห้งเด้อกลับก่อนเด้อหัดนี้เด้อะโดยสบายดีโดยสบายดีสบายดีสบายดีแม่โดยโดยสบายบายเนาะเพิ่งจะบายบายเนาะพี่น้อง

วั <Net flix> ตสุขูสุขพนอะไรเนาะโดยโดยเลยเราแสงกับจิโอ้ลาพาจากโมพี่น้องไว้ก่อนเนาะโคมเจ็บบ่อยโคมไข่บ่อยมีเนาะขอให้ขอให้พี่น้องดีดีมีแห่งบัตสุขูสุขพนเด้อสบายดี